สวัสดีนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านเขาทะลุนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสาธิตการซักผ้าด้วยมือเปล่านะครับนักเรียนชั้นป สี่ ก็น่าจะทำได้เราก็มารู้จักอุปกรณ์ในการซักผ้านะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือแปรงซักผ้า นะครับแปรงซักผ้านะครับ สองนะครับกะละมังนะครับอย่างนี้ก็มีนะครับกะละมังอาจจะมีสองกะละมังก็ได้นะครับ กะละมังแปรงซักผ้านะครับ สามผงซักฟอกนะครับผงซักฟอก หรือ ที่เราไว้ซักผ้าผงซักฟอกนะครับผงซักฟอกนะครับต่อไป ตะกร้านะครับตะกร้าที่มีผ้าผ้าที่เราใส่แล้วนะครับใช้แล้วนะครับนี่ครับตะกร้านะครับตะกร้าที่มีผ้าผ้าที่เราใส่มาแล้วนะครับอยู่ในนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับนี่นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ ของครูนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อนะครับ ไม้แขวนเสื้อ อ่านี่ครับไม้แขวนเสื้อนะครับแล้วก็จะเป็นไม้หนีบผ้านะครับไม้หนีบผ้านะครับ นี่ครับก็มีประมาณนี้นะครับการซักผ้าด้วยมือ นะครับต่อไปนะครับในการตากผ้าก็จะมีราวนะครับราวตากผ้าซึ่งจะใช้แขวนผ้าโดยมีไม้แขวนเสื้อนะครับแล้วก็ไม้หนีบนะครับนี่คือราวตากผ้าอาจจะทำเองที่บ้านก็ได้นะครับง่ายๆนะครับใช้เชือกนะครับตอนนี้เราก็จะมาทำการซักผ้านะครับก่อนอื่นที่เราจะซักผ้านะครับเราต้องแยกประเภทของผ้านะครับผ้ามันจะมีผ้าสีนะครับหรืออาจจะเป็นผ้าสีขาวนะครับผ้าสีเราก็ควรแยกไว้นะครับเป็นผ้าสี ผ้าสีต่างหากนะครับผ้าหลากสีส่วน ส่วนผ้าที่มีลักษณะสีขาวเราก็ควรแยกเอาไว้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตักน้ำตักน้ำใส่ในกะละมังนะครับกะละมังที่เราจะซักนะครับ ตักไปเลยนะครับ อ่าตักพอดีกับผ้าที่เราจะซักนะครับไม่เยอะเกินไปน้อยเกินไปนะครับดูปริมาณผ้าของเรานะครับถ้าหนึ่งตัวก็ใส่ ให้มันท่วมๆผ้านะครับอ่าต่อไปนะครับนี่ผงซักฟอกนะครับครูก็จะใส่ ผงซักฟอกลงไปในน้ำที่ครูเตรียมมาแล้วนะครับ นี่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับเยอะเกินไปฟองมันเยอะนะครับฟองมันเยอะนะนักเรียน หลังจากนั้นนะครับใส่แล้วนักเรียนดูนะครับครูจะตีให้เป็นฟองเพื่อผงซักฟอกจะได้ละลายนะครับ นี่อย่างนี้นะครับเคยทำกันนะครับทุกคน นะครับตีเป็นฟอง ตีเป็นฟองนะครับ ไม่ต้องตีฟองแล้วเอามาเป่าเล่นอย่างนี้นะครับไม่ต้องนะครับ นักเรียนชอบกันอยู่แล้วนะครับทุกคนนะครับอ้าวคุณครูตีฟองแล้วนะครับตอนนี้คุณครูก็จะใส่ผ้านะครับ ตอนนี้ของคุณครูจะเป็นผ้าสีหลากสีเยอะนะลุงนะครูก็จะใส่ลงไปนะครับใส่ผ้าลงไป นะครับแล้วครูก็จะแช่ ให้มันท่วมๆนะครับครูจะแช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับแล้วแต่นะครับถ้าเลอะ มากนักเรียนก็ดูนะครับว่าเสื้อผ้าของนักเรียนเลอะมากหรือเปล่าแฟบมันจะกับน้ำนะครับจะละลายเป็นส่วนผสมให้ผ้านะครับ มันจะซักได้ง่ายขึ้นนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำยาฟอกขาวนะครับอ่าในคุณครูแช่ไว้สิบถึงสิบห้านาทีนะครับโอเค อ่าผ่านไปแล้วนะครับสิบห้านาทีนะครับตอนนี้คุณครูก็จะทำการซักผ้าด้วยมือเปล่านะครับมือเปล่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับขยี้นะครับบริเวณคอเสื้อคอเสื้อบริเวณนี้นะครับนักเรียนเวลาใส่แล้วนะครับมันจะเป็นคราบสกปรกได้ง่ายนะครับนะครับขยี้ส่วนที่สองนะครับบริเวณรักแร้นะครับรักแร้ของเสื้อนะครับจะอยู่แบบนี้นักเรียนก็ขยี้นะครับขยี้อย่างนี้นะครับ ขยี้ไปขยี้ทุกส่วนนะครับให้ทั่วทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับถ้าอันไหน เช่นผ้านะครับเป็นผ้าประเภทผ้ายีนอย่างนี้นะครับคอเสื้อนะครับซักยาก เลอะนักเรียนก็ใช้แปรงนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับหรืออย่างนี้ก็ได้นะครับกะละมังนะครับ นักเรียนก็ขยี้ไปนะครับแปรงไป นะครับให้รอบเสื้อไปเลยนะครับนะครับอย่างนี้หลังจากนั้นก็ดูส่วนต่างๆที่ผ้าว่ามันสะอาดหรือหรือยังนะครับ ขยี้ไปนะครับ ขยี้ไป โอเคครับคุณครูก็ซักเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะ นี่ครับบีบแฟบนะครับ บีบผงซักฟอก อ่าใส่ในกระมังนะครับ ซักเสร็จแล้ว นี่นะครับ นักเรียนดูนะครับ ใส่ในกระมัง เพื่อเราจะล้างนะครับ อ่า นี่ครับ คุณครูก็จะตักน้ำนะครับล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำนะครับจนกว่าผ้าจะสะอาดนะครับ เวลาล้างผ้านะครับนักเรียนก็ ขยี้นะครับขยี้บ้างเบาๆนะครับ พร้อมกับบิดน้ำนะครับ บิดไปเรื่อยๆนะครับล้างผ้านะครับ นี่คือขั้นตอนการล้างนะครับทำอย่างนี้นะครับ สองถึงสาม ครั้งนะครับเพื่อให้ผ้าเราจะสะอาดนะครับ ตอนนี้คุณครูนะครับก็ล้างผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล้างสะอาดแล้วนะครับ สองถึงสาม น้ำแล้วตอนนี้นะครับคุณครูก็จะตักน้ำ นะครับ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ครูจะใส่ลงไปในน้ำนะครับ นักเรียนก็ดูขนาดปริมาณผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ใส่เยอะไปก็ สิ้นเปลืองนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมนะครับนะครับเอามือตีๆให้ ทั่ว นะครับทั่วผ้าแล้วก็นำผ้าของเรานี้นะครับ ที่ซักล้างเรียบร้อยนะแช่ลงไปครับผม แช่ลงไปนะครับ นะครับแช่ลงไป เสื้อผ้าของเรานะครับจะได้มีกลิ่นหอมนะครับ ใส่แล้วรู้สึกสดชื่นนะครับ อ่าคุณครูจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับหลังจากนั้นคุณครูก็จะไปเตรียมการตากผ้านะครับราวตากผ้าต่อไปนะครับนี้คุณครูก็นำผ้าที่ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยนะครับจะนำมาตากนะครับ นักเรียนก็นะครับกลับด้านนะครับของเสื้อผ้านะครับเอาด้านในนะครับที่ร่างกายเราสัมผัสกับเสื้อผ้ามากที่สุดนะครับ นี่อย่างนี้ครับแล้วก็สะบัดนะครับ อันนี้ผ้าลักษณะอย่างนี้ครับเราจะใช้ไม้แขวนนะครับ นี่ จะแขวนนะครับ แล้วเราก็ตากราวอันนี้นะครับคุณครูจำลองไว้ให้นะครับสำหรับฝนตกนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ นักเรียนก็ควรตากในที่มีอากาศโปร่งนะครับที่มีแสงแดดนะครับเสื้อผ้าจะได้แห้งเร็วนะครับ นะครับนักเรียนก็แขวนไปนะครับเว้นระยะห่างของเสื้อผ้าให้ดีนะครับ สะบัดผ้าจัดทรงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับกลับด้านเสื้อผ้านะครับ นะครับ อย่างนี้ นะครับเอาด้านในนะครับสะบัดสักนิดนึงนะครับ ส่วนไม้หนีบนะครับ คุณครูก็จะตากเสื้อผ้าที่มีขนาดเล็กนะครับเหมือนเสื้อผ้าน้องๆนะครับอันนี้คุณครูซักถุงมือนะครับเมื่อกี้ นะครับเราก็จะใช้ไม้หนีบนะครับ หนีบที่ราวได้เลยนะครับอย่างนี้ นี่นะครับ นะครับเป็นการเสร็จสิ้นในการซักผ้าด้วยมือนะครับนักเรียนสามารถไปทำได้นะครับที่บ้านนะครับแล้วส่งวิดีโอเล็กๆน้อยๆในการซักผ้ามาให้คุณครูดูนะครับวันนี้คุณครูก็จบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย